พี่ save ละ
เพราะกูคิดว่าน่าจะได้ตีมอนแล้วแหละตอนนี้
อ่าฮะ แล้วพี่แบบมี speed กับ jump boost ด้วยตอนเนี้ยเหลืออีก50 วิ
กูเล่นทีวีไม่รู้ วิ่งเร็วจัดเลย
ทางนี้ มันอยู่ทางนี้ดิ
เดี๋ยว speed กับ jump boost จะหมดละ
เหมือนตอนไปถึงพอดี แน่ใจว่าจะเจอตัวอะไรปะ อุ้ยเหี้ยเจอพี่เคไง
โอเคเจเคอีกแล้ว
มาลงมาได้
กูจะ วิ่งขอบแค
ลุมมันนี่ได้นะ น่ะพี่เคอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยลุมสกรรมจระเข้ไม่รู้หรอสัตว์สงวน
ไอ้สัสพี่เคเออ
อ๋อนี่ไงธนู ได้แล้วได้แล้ว
ได้นะลูกธนูเอาไป เฮ้ย
เยี่ยม
อันนั้นเหรอเนี่ย
นี่แหละที่กูจะมา ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลหรือ เมื่อกี้บล็อกอยู่ซ้ายมือใครจะเอาก็เอา
ไม่เอาละ
ว้าว
ใส่เลย
ไปมือไหนวะ
ได้ยินเสียงไหม
รองเท้าเหล็กเอ้ยดาบเพชร
เฮ้ยเหี้ยเจอสปอน ดีนะ
ไอ้นี่เราเอาไหมกระบองเพชรอะ
อะไร
กระบองเพชร
ไหน เอามาก็ได้
มันมีชุดกระบองเพชร
เฮ้ยอาวุธเท่ว่ะ ได้เลยไม่ต้อง
อุ้ย นก
นี่ไงกูบอกไอ้ตัวเหี้ยนี่ไง
เกิดอะไรขึ้น
ยิง
ไอ้นกนี่ไง
ลูกธนูเรื่อยๆอะ
ยิงมันพี่ยิงมันข้างบนนั่นน่ะ
ตัว อยู่ไหนอะ
นกน่ะ ข้างบนน่ะบนต้นไม้น่ะ เนี่ยมันยิงขนใส่ได้
มีตีอะเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ว่ากูเห็นอยู่
เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งเออ
ได้ได้ เหี้ยตีไม่ถึงว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยแล้วแม่งเสือกเป็นน้ำไอ้เหี้ย ไอสัตว์
ที่ไหน
อ้า
ไอ้นิวชิบหายโลแตก
ที่ไหน โอ้โห
อีกตัว เออ
เฮ้ย
เกีย
เอ้ยโลแตก
เฮ้ย creeper enchant อยู่ใกล้กูอะ
เอาใหม่ไหมเอาเหล็กในกระเป๋ากูได้
พี่มีเหล็กนะแต่พี่ไม่มีไม้เออแต่ไม้ก็อยู่ตรงนี้ดีกว่า
นั่นไม้
เมื่อกี้กูเจอ creeper enchant
พิษมารีนี่ทิ้งไปก่อนเลยแล้วกัน
<laughs> มึงว่าเตรียมนอนก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าไปข้างในว่าเตรียมนอนก่อนดีกว่า
จะบึ ใช่ควรจะเตรียมนอน
อุ้ยเหี้ย
เอ้า
อะไร
จะอะไร
โอ้
เหี้ยเอ้ย
โทษ
มาเดินเข้าไปเลย
ขอโทษครับ
เนี่ย
อะไรมันฮือฮ่าฮ่าวะ
ลงดันไงวันเนี้ยวันนี้ลุยดัน Minecraft Dungeon นะ แต่นอนก่อนนะนอนก่อน
เข้าไปข้างใน
ทำโล่ละ
กูรีเลือดก่อน
จะว่าแต่ไหน lucky block วะไม่เห็นเลย
มาโลอุ๊ยตกใจ
อ๋อมันมีข้างล่างไอ้เหี้ย
อ๋อชั้นล่างเหรอ
ข้างล่างมันมี
อู้นิ้วเหล็ก
เอามาก่อน
มี crossbow ด้วย
แล้วก็ลงไปชั้นบนใช่ไหมลงไปชั้น
มี crossbow ด้วยวะ ให้ enchant ใหม่อันนี้ไม่รู้จักว่ะ เฮ้ยหนังสัตว์เอามาเนี่ยของดี
เฮ้ย มีดาบใช่ไหมเอามาเคลียร์ใจดิ
redstone
กูคิดว่ามันอยู่ใน
พี่ใส่ดาบไว้ใน
สิ่ง
พี่ใส่ดาบไว้ในกระเป๋า
อ๋อ
เฮ้ยมีใครใช้สลามไหม
เอามาก่อนก็ดี
เก็บไว้
อยากเอาก็มาขุดเอาแล้วกันมันอยู่ตรงเนี้ย
กูจะเปิดเลยนะ
เออ
ไอ้สัตว์กูกำลังตะโกนเลยได้เนี่ย ตัวไหนแล้วประตู
เอ๊ะระเบียง ประตูนี้ระเบียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยคุณไว้ก่อนคุณไว้ก่อนเอาไว้ขยายทางให้เราออกมาได้3 2ไอ้สัตว์ ไม่ใช่
เออด้านนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนกัน เฮ้ยแต่ save ได้นะมีก้อนเล็กแค่นี้
เออพี่มีแค่
ถ้าจะเติมไวอะ save ตรงนี้
ฮะ
ถ้าจะเติมไวอะ save ตรงนี้ save ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ก็ตรงนี้มีเตียงอ่ะโอเค
save ตรงนี้
เซฟไปก่อน
ไว้อยู่ข้างบนแต่ว่าเปิดชั้นนี้ให้
ไม่บนก็ล่างอ่ะ
สุดปะ
เฮ้ยพวกมึงไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนรู้สึกว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองยืนนาน
โอ้นี่ไง
ไอ้สัตว์โอ้ย ไอสัตว์
เฮ้ยลงบันไดได้
อู้ อู้
มันลงบันไดได้ ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไอ้เหี้ย ของกูของกูของกู
เอ้ย เอ้ยไอ้นิวในไห
ฮะ
ไหเปิดได้ amethyst เต็มเลย
วะ
ไหเนี่ย
มันยังไม่หมดอีกเหรอวะไอ้สัตว์ตัวเหี้ย
แต่
เอ้
นี่
ยของกูของกูของกูไปไหนอะ
ของมึงก็อยู่ในคฤหาสน์เนี่ย อู้ไอ้สัตว์ โอเค
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกอ่ะ เดี๋ยวพี่ยื่นหน้าขึ้นไปส่องให้ แป๊บนึงของไอพีกองไว้นั่นก่อน ยังนิวยังไม่หมด
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราขึ้นเหนือไปใต้หรือยังไง
ตั้งมุมดีๆฮะ
อ่ะอยู่อยู่
พวกเราอยู่ทางไหน พวกมึงอยู่ทางไหนกัน
ตอนออกเฉียงเหนือ จริงๆให้นิวดึงมาเลยก็ได้แหละจริงๆอ่ะ
ไปหนึ่ง
เออดึงมาหน่อยดิ
เดี๋ยวใช้อำนาจในทางที่มี
เอ้ยถูกถ้าให้มันเดินมาเองกูว่าของมันหายก่อนเชื่อกู
ไป
เฮ้ยคนตรงแมป
ตกแบบว่าอะไร
รอ
รอโหลด
รอสัญญาณ
อยู่ไหนอะ
ไปเออนั่นแหละ
พร้อมแล้วบอกนะ
เฮ้ยมีหาไม่เกิน
เอ้ยพีมึงมานี่
ครับ
มึงมา save ตรงนี้ก่อน
ไปที่ไป save ตรงนู้นกันไป save ตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยปิงเหี้ยอะไรวะ สัตว์แล้วมึงเอาอะไรชุดเหล็กเข้าตัวกู save ยัง ว่าถ้าจะต้องใช้ขวานวะถ้าเกิด
เรียบเลยเหรอ มาเตียงเหรอ
เตียงไงก็คลิกขวาที่เตียง
โอ้ สัตว์กูชุดเพชร protect 4นะเว้ยให้เกียรติกูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาดิ
เจ้าอะไรวะ
เรียบร้อยเฮีย
ชิบหาย
ไม่ยังไม่หมดอีกเหรอ
spawn เหรอ เฮ้ยพีให้นิวขึ้นไอ้นิวขึ้นไปเอาของไอ้พี
ข้างบนมี เออ
นิวถอย
ของแตกแน่นอนเลยเมื่อกี้
รีเลือก่อนรีเลือก่อนแป๊บนึง
เออ spawn
ไอสัตว์ spawn แล้วตัวมันตีอย่างแรงเลย
ใช่
เฮ้ยตีโดนใครขอโทษด้วย
spawn อยู่ไหนวะ spawn อยู่ไหน อันนึงไม่เจอ
พูดสปอนยัง
นี่ไง อุ้ยไอ้เหี้ย เอาขวานมาที่นี่มีปะ
ไหนอะ spawn
รีบขึ้นมาเลยนะไอ้สัตว์
ไม่รู้เพราะว่ามันซ่อนอ่ะ มันแอบอ่ะ
เนี่ยอะไรอยู่ในตัวกูเยอะแยะเนี่ยในกล่องเนี่ย
อุ้ย ข้าหน่อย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  สัตว์เอ้ยตัวแตกระนาว
นี่
เมื่อกี้มุมเมื่อกี้ เออ เนี่ยมันมาจากมุมเนี้ย
อยู่ข้างบนเหรอ ลองขุดดิ อุ้ยเหี้ย ไอ้พี่
เหี้ยของมันปนกันแล้วตอนเนี้ย
ของใครของมัน
มั่วไปหมดอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะขวานกูหาย
ขวานธรรมดา
ขวานเหล็กอะ
ขวานนี้ก็ เฮ้ยเหี้ย
ใครหายไปเปิดในกล่องดูเด้อ
ที่ว่าแถว เออนี่ไงไอสัตว์
นี่ไง
เจอสักที
ไอสัตว์หอจบ
เออ
เกียร์
โล่ไป เชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยอ่ะลกชิบหายเลย
ลกจริง โหชุดทองโหชุดเหล็ก
ใครรู้ตัวว่าไหนไม่ใช่ของตัวเองอ่ะยัดเข้ากล่องไปเลยนะ
กำลังยัดอยู่ครับ
โอเค
เตียงนอนนี่พวกมึงเอาไปด้วย นี่กระดูกเอามา
พี่ว่าเราต้องมีไอ้นั่นวะเหนียวเราต้องมีกระเป๋าอีกใบกระเป๋าคนละใบแล้วเก็บของส่วนตัว
เอ๊ะอาหารอยู่ไหนวะ ใช่เพราะว่ากระเป๋าที่กูทำมันเป็นส่วนรวมไงเอาไว้เก็บของแบบว่าอันนั้นอะเอามารูท
อืม ไออาวุธของสปาร์ตันนี่ของไอพีหมดเลยของพี่ใช้อาวุธธรรมดา
กูใช้ขวานเพชร
เนื้อเก็บมาเอาไว้ไปเทมไดโนเสาร์ ไอพีแม่งใส่เกราะกระดูกทั้งตัวแล้ว มันช่วยเหรอวะพี่
เออ
ปุ๊บ
เออ ฮะ
ไง
มันลอยอ่ะมันช่วยให้ตกไม่เจ็บอ่ะดูดิ
อ๋อเอ้ยนี่ไงหนังเนี่ยเต็มเลย
อยู่ในกระเป๋ากูนะ เอาไว้
เอ้ย
เอา
Bone Dagger
เอาไง
Redstone
กระดูกตกไปเจ็บวะเฮ้ย
เจ็บอยู่ดีอ่ะ แผ่นเพลงนี่พวกกูเสี่ยงชีวิตมาเพื่อแผ่นเพลงเหรอวะ
นั่นสิ
ของเหี้ยอะไร
ในกล่องใหญ่ไม่มีอะไรด้วยนิวกล่องใหญ่บน
มึงเปิดเพลงดูดิว่าเป็นเพลงอะไรวะ
เนี่ย จดหมายลูกโซ่ขึ้นมา
แต่ว่ามันมีชั้นล่างต่อนะ
มีชั้นล่างอีกเหรอ
ที่ถามมา
แป๊บหนึ่งนะ
ใช่
E A โอเคกระเป๋ามันคราฟไงวะ สติงเอ้ยขาดแค่กล่อง ไม้กูเลาะจากนี่เลยแล้วกันไอ้สัส
มีเหี้ยอะไรดูกับพี่อยู่ที่เป็นอันไหนไอ้ทอดดิ อ่า
เดี๋ยวพี่จะทำกระเป๋าใส่ของบ้างละ
แล้ว
เพราะนอกจากว่ามันจะทำให้ของไม่ปนกันแล้วมันยังช่วยเราพกของได้ง่ายขึ้นด้วย
จะทำให้มึงไม่กระจายของ
ครับไงวะงี้มั้ง
สลามทำไงได้วะ
สลามทำชุดได้
ชุดอะไร
ชุดสลามไง ถามได้ มันเป็นสลามมันก็ทำชุดสลามเดี๋ยววะ
มันช่วยเหรอวะ ช่วยอะไรวะสลาม
กันกระเด็นมั้ง
จะเอาก็ไปขุดเอาเด้อตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยเก็บละของเข้ากระเป๋า
ตีอันนี้เกือบแตกเลย
เนี่ย
อ๋อสลับอีกเดี๋ยวไปชนะ ผมยัง มันนอนแล้ว
ไม่นอนแล้วเหรอ มืดนะ
ก็มันเราอยู่ข้างใน โอ้ยไอ้เหี้ยตัวเดิมไหมเนี่ย
ไม่ ถ้าตัวเดิม นรกสัตว์เลยนะ
มีตัวครับไหม
โทษครับพี่วางไว้ข้างบนว่ะเลาะเสาแถวนี้เอาแล้วกัน อ่ะ วางให้ละ
จะทำโล่อีกอันเนี่ยเผื่อไว้
ก็จริงโลกกูหายด้วยนี่หว่า
โล่อันนี้ปะอันนี้
นี่พี่ทำใหม่ก็ได้ อ่ะโอเคได้ละ
โล่สักสองอันก็น่าจะดี ว่ะ
เนี่ย ใครมาฮือห่อฮือห่อ
มันยังไม่หมดอีกเหรอ
หลังประตูเลย
ยางมันมีใต้นี่แล้วไอ้ที่เสิร์ฟเป็น water lock ใช่ไหม เอามา
ลงได้ลงได้ลงได้ขึ้นได้
ลงได้คือได้
ใต้ไหน
โอ้ ปลาปะปลาปะ
ฟาร์มเลย พี่มึงหาทางลงเจอไหม
โอ้ยกูจังเลย
ไหน
อยู่นี่ไง
ไหนอ่ะ
เนี่ยกลับมาไอ้ห้องที่มีเตาผิงเนี่ยลงห้องนี้ ไอ้นิวฟาร์มอยู่เนี่ย ห้ามเอาดาบตีนะไอพีเอาขวานตีได้อย่างเดียว สัตว์มี name tag เฮ้ย เฮีย ลุงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อุ้ย
อ้าวชิบหายมันออกมาได้ไงอ๋อมึงเปิดเหรอ
พอดี แกเคลียร์เรียบร้อยไอ้ยไม่น่าขุดสปอนเลยวะ ขุดได้
ไม่ฟาร์มเหรอ
โอ้อะไรเพชรเพชรเยอะแยะ
ไอ้นิวมันกดกระเป๋าที่อยู่ข้างหลังเรายังไงวะเปิด inventory กระเป๋า
เออมันต้องไปตามปุ่ม
อ๋อ
ตัวบีมึงทับกับอะไรไหม
อุ้ยเพชร ตัว B อ่ะ เพื่อทับกับ waypoint ขอทอส ใยแมงมุมเอ้ยทองแดงขอเด็กเอามาอัปเกรดกระเป๋า
มึงใช้เหล็กใช้ทองเลยก็ได้นะ
มันครับมันข้ามขั้นได้เหรอ
เออข้ามได้ดิ
อ้าวกูเพิ่งรู้สายกูนึกว่าต้องไล่ทีละขั้น
ถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไล่ขั้นอ่ะมันเอ้ยแล้วมึงจะไปตีมันทำไม
ถ้าไล่ขั้นมันทำไมอ่ะ
แป๊บนึง มันจะเปลืองเหล็กเฉยๆแต่เปลืองนิดหน่อย
อ๋อถ้าไล่ขั้นมันจะประหยัดเหล็กกว่าหน่อยหนึ่งโอเค
ใช่
เฮ้ยไปไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่ข้างนอกเนี่ย ไอ้นี่ไปเปิด lucky block
หึไม่ไอพี่เปิดไปแล้ว
ไอพีเปิดแล้ว
เอาไอ้นี่เฉยๆสลาม
เอาสลามเหรอ
อ๋อ เอ้ยนี่เอามาฝากพี่ได้เพราะพี่เก็บสลามไว้ในกระเป๋าอยู่ มันจะได้ไม่รก
เป็นบล็อกนะ
เออเป็นบล็อกเนี่ย นึกว่าจะยัดใส่สัตว์กูใส่เองก็ได้
แต่เองดิขี้เกียจ ไปเนี่ยดูจอนี่แมปว่ามันไปเนี่ยต่อ โอเคกูเห็นทิศที่เราจะไปต่อละ
ไม่ถึงเห็นรังมังกรแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ทางนี้เลย
ไอพี่อะ
วันนี้
นะ
ออกจากบ้านยัง
แต่ว่า
ออกแล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น
ข้างหลังลุงอ่ะ
มันเดินไปไหน
มันวิ่งอ้อมไปนู่น อ๋อ เฮ้ยไดโนเสาร์เจอสักทีเนี่ย
เห็นใช่ไหม โอ้ย
เฮ้ย
มีเนื้อไหมมีเนื้อไหม
เลี้ยงไง
มีนะแต่มันน้อยไปอ่ะ3
เลี้ยงไงวะ
ชิ้นอ่ะ
เลี้ยงไงอ่ะ
มันตามคลิปมันต้องโยนเนื้อให้มันอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ตีกูแล้ว สัตว์ โอ้โห
เอากินแล้ววิ่งหนีต่อไอสัตว์ ย่อยเหรอ
มันวิ่งไปขุดไปขุดไอ้นิวนู่น
อืม เออใช่เรียบร้อยดีนะกูเจอใกล้
เอาตัวไหนวะที่มันกินเนื้อไปรอบนึงแล้ว
อือหือ
ๆอืม คือแม่งอยู่ๆก็โกรธแล้วก็มาไอ้นี่กูเลย
ตีมันว่า
ไบโอมมันเหรอวะ มันเกิดแถวนี้กันเหรอ
อ๋อ เออ เชี่ยแล้วแม่ง อภิยานะ
เข้าไปเก็บดิ
กูไม่ผิดกูแน่นอนอะ
มันกินอะไรวะ
เนื้อ
สัตว์กินพืชเนี่ยนะ
ฮะ
มันเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอ
ไอตัววิ่งสองขาเนี่ยนะ
เออ
เนื้อ
เฮ้ย
ไม่ สีเขา
เอาสามเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
สามเขาเบอร์รี่ดิ
รองเท้าใครมาเอานี้
ถ้าสามเขาก็เบอร์รี่อ่ะ
มันกินข้าวได้วะ
เออไม่มีเบอร์รี่
อ๋อมีข้าวไหม
ไม่รู้ลองดิอุ้ยเฮียทีเล็กไอสัตว์ ไอ้ลงไปแล้วทีเล็กไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมีข้าวบ้างอะ
ไม่มีมีแต่แอปเปิล
เออมึงไปแล้วอะ
เฮ้ยมันแดกแอปเปิล
เออแอปเปิลได้ไหม
ลองดิ กูชอบแอปเปิลนับเป็นผลไม้นะครับไปแดกปะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เหมือนมันจะไม่กินว่ะ
ให้ออมโยนให้หน่อยออมโยนให้หน่อย
ถ้าโยนให้แล้วมันไม่กิน
ได้อะ เออไม่กินหรอ ต้องมันข้าวอ่ะเมื่อกี้ข้าวมันได้อะ
โยน แสดงว่ามันไม่กินแอปเปิล
ไอ้รู้สึกว่าจะเจอดันแต่ค่อยแล้วกัน
เจอดันนะ คุณไม่กินแอปเปิลคุณกินแตงโมไหม
ต้องมันข้าวอ่ะมีข้าวไหม
ไม่มีข้าว
ไอตัวกินเนื้อนี่ฟิกมาว่ากินเนื้อแหละ
ไม่ฟิก
เย้
แครอทไหม
ตอนนี้รองเท้าเพชร อยู่กับกูนี่ของใครเนี่ยรองเท้าเพชรเนี่ย
ก็น่าจะของกู
กูขอโทษ กูกดผิดกู
เอ้ยกู เจอหมู่บ้าน
โอ้ไอ้สัส กูกดผิดกูไป
เจอทีเล็กด้วย
โอ้โหมันเอาสุดวะไอ้เหี้ย
เนื้อไม่พอเลย
ชิบหายละ
อะไรตัวไหน
คือกูมือลั่นไปคลิกซ้ายตีมันแล้วมันก็วิ่งไล่กูมา
ไปช่วยไปตีพวกนั้น
โอ้ กูหนีกลับมาแถวคฤหาสน์ก่อนตรงนี้น้ำเยอะ พื้นที่แคบด้วย สัตว์เลย
ไอ้แดงมองมา เรียบร้อยเข้าสู่ช่วงทำอาหาร จับ
Let's cooking กูต้องฆ่ามันอ่ะโอ้โห
ใช่
หรือว่าถ้าใช้เนื้อไดโนเสาร์ด้วยกันแล้วมันจะไอ้นี่ขึ้นวะ มันจะเทมง่ายขึ้น ไอ้เหี้ยนิวแม่งมี regen ด้วยแล้วเลือดน้อยแล้วมันหนีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
หนีไปไหนไอ้สัตว์ที่วิ่งไล่กูเมื่อกี้
มึงนะมึงนะไอ้สัส
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
มันไม่ drop เลยวะนิว เอ้ย
คิดแม่เริ่มโกรธแล้ว กูเริ่มโกรธแล้ว
ทีเล็กแม่งซัดกับสามเข่าอยู่ไอ้สามเข่าตุยไปแล้วหนึ่ง ไอ้ทีเล็กสองตัววะ
ฟัดกัน
ทีเล็กสองตัว
เองนะกู
เอ๊ะ
โกงนิดนึงนะ
โกงนิดนึง
ไม่นิดอะกูโกงหนัก
อ๋อแบบมันเกินไปใช่ไหม
มันเกินไปแล้วตอนนี้มันเกินไปแล้ว
มีแววว่ามันจะวิ่งใส่กู
มันคำรามแล้วพี่
เอาเฮ้ย
นั่นไง ไอ้เฮียนิวไอ้นกยิงขนเกิดไอ้สัตว์
แต่จริง
แล้วโลกกูแตกด้วยไอ้เฮีย เกินไปอันเนี้ยเกินไป
เรื่องมั้งเหรอ
ไอ้เฮียแล้วลูกธนูกูมีอยู่ดอกเดียวไอ้สัตว์กูสู้มันยังไงเนี่ย ไอ้เฮียแน่จริงมึงลงพื้นมาไอ้สัตว์ โอ้ ไอ้สัตว์กูก็ไม่แน่นะถ้ามึงจะยิงกันขนาดนี้ ไม่ได้ว่ะต้องยังไงก็ต้องมีโล่
ใช่
แป๊บหนึ่งนะขอฝังตัวแป๊บหนึ่ง ไอสัตว์พื้นสั่น ทีเล็กแน่เลยทรงนี้ ไอ้เหี้ยแล้วไดโนเสาร์ไม่เหมือนมังกรเลยนะไม่นับเป็น enemy อ่ะนับเป็นแบบสัตว์ทั่วไปอ่ะ
โกงยากจัดเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีไม้ เวเนอะ
มาหากูทำไมเนี่ย
พอได้เหี้ยการโกงมันจบแค่นี้
การโกงมาจบแค่นี้ คือยังไงมึงสังหารมาหมดแล้วเหรอ
เอาเปล่าไม่ได้สั่งหัน
เอาเก็บของเฉยๆ
พามันมาหากูทำไมครับ
เออ มันไส้ไว้เหี้ยแม่งฟอกขนาดนี้
อ๋อมันเฝ้าจุดตายอะนะ
เออ
ยังไม่แคมป์น่าเกลียดด้วย
กูแนะนำให้ข้ามมาฝั่งนี้เลยถ้าทำได้
แป๊บหนึ่งเนียว
โอ้กูเห็น
พี
ที่ไหน่
ต้องการเหล็กเพื่อไปฝั่งนั้นว่ะ
ทำไมวะ
คือมันมีไอ้นกยิงขนขวางทางกูอยู่ไง
ตัวอะไรมันกรีดร้องเนี่ย
มันคำรามแล้วจอสั่นป่ะ
โอ้โหสัตว์เหี้ยๆเลย
นอนได้ไหม นอนกันได้ไหมกูถามแค่นี้
พี่นอนได้เว้ย พี่ได้ที่ปลอดภัยแล้ว พี่ขุดฝังตัวเองในดินอยู่
เพราะว่าอันนี้ละ
ไอพี่นอนได้ป่ะ
ได้ได้ได้
โอเคงั้นนอน
เดี๋ยวนอนกัน